และนี่คือเรื่องราวของอาบู หมาพันธุ์ปอเมอเรเนียนที่เหมือนทุกอย่างยกเว้นหมา อาบูมีนามเดิมว่าสิงห์ เกิดที่เชียงใหม่ แต่ครอบครัวอยู่พิษณุโลก เจ้าของสิงห์เป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านอาบน้ำหมาที่จังหวัดนนทบุรี เจ้าของร้านได้เจอกับสิงห์ตั้งแต่ยังเล็กๆ ตอนนั้นไม่มีความเหมือนหมาเลย สิงห์ไปอยู่กับเจ้าของและอาอี พอมาจังหวัดนนทบุรีก็มาหาเพื่อน เวลาผ่านไปสองเดือน ตอนนั้นสิงห์อายุได้ห้าเดือนแล้วอาอีก็เริ่มป่วยมาก จนต้องขึ้น ขึ้น ลง ลงมารักษาตัวที่กรุงเทพ ตอนนั้นเจ้าของสิงห์เลยต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะถ้าต้องขึ้นขึ้นลงลงกรุงเทพพิษณุโลกสิงห์ก็จะไม่มีคนดูแล เขาเลยโทรหาเพื่อน เพื่อขอให้ดูแลสิงห์ต่อ แถมอาหารและอุปกรณ์ให้ทั้งหมด เพื่อนเขาที่เป็นเจ้าของร้านอาบน้ำแอบตักหงิดในใจ โอ้ อะไรกันนี่ ถึงขั้นรีบยกให้แถมยังมีของสมนาคุณ ตอนนั้นเพื่อนเขาก็ได้ปฏิเสธไม่รับเลี้ยง เขากลัวดูแลได้ไม่ดี เขาบอกว่าถ้าไม่รับเลี้ยง อาจจะต้องส่งสิงห์ให้กับเพื่อนคนอื่น แต่อยู่ไกลมาก เขาอาจจะไม่ได้เจอสิงห์อีก วันรุ่งขึ้น เขาขับรถพาอาอีมารักษาตัวที่กรุงเทพ ครั้งนี้เอาสิงห์มาด้วย เขานัดเพื่อนไปกินข้าวแล้วให้ลองตัดสินใจอีกครั้ง เขายังคงปฏิเสธ แต่ขออุ้มสิงห์ก่อน จะต้องลาจากกัน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น โอ้พระเจ้า สิงห์รีบยกมือไหว้ ราวกับขอร้องให้ช่วยรับเลี้ยงตัวเอง ถ้าอยู่กับเขาอย่างน้อยๆ เขาก็จะได้มีโอกาสได้เจอกับอาอีที่เขารักมากอีกครั้ง เจ้าของร้านเห็นเช่นนี้ แอบน้ำตาซึมกอดเขาและรับเขาเป็นลูกชายคนใหม่ แต่ขอเจ้าของคนเก่าว่าถ้ารับเลี้ยงแล้วจะต้องเลี้ยงตลอดไป และจะต้องเปลี่ยนชื่อเขาให้เข้ากับสมาชิกตัวอื่นๆของบ้านที่ตั้งตามชื่อตัวละครในหนัง ตอนนี้ไม่มีสิงห์แล้ว แต่เป็นอาบู ตั้งตามชื่อตัวละครลิงในเรื่องอลาดิน อาบูปรับตัวได้ทันทีที่ย่างเท้าเข้าบ้านใหม่ ชวนทุกตัวเล่นอย่างง่ายดาย แต่เป็นตัวเดียวที่ป่วนที่สุด เจ้าของใหม่ต้องพยายามฝึกให้เป็นหมาเรียบร้อย แต่เมื่อไหร่ที่โดนดุจะรีบยกมือไหว้ ทำเขาใจอ่อนทุกที เขาออกแบบทรงขนใหม่ให้อาบู จนตอนนี้เปลี่ยนไปราวกับคนละตัว อาบูได้ใช้ชีวิตกับเขา ได้ไปเที่ยว ได้ทำกิจกรรมอย่างมีความสุข วันหนึ่งเขาขับรถผ่านพิษณุโลก นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนเขา เจ้าของเก่าอาบูอยู่ที่นี่ เลยนัดเจอกับอาอีและเพื่อน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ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  จำได้ไหม อาบูจำได้ไหม จำได้ ดีใจ
ใช่แล้ว เขายังจำเจ้าของเก่าและอาอีของเขาได้ จำไว้นะครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หมาจะยังคงจำเจ้าของคนแรกได้อยู่เสมอ ปัจจุบันอาบูมีเพื่อนเยอะแยะมากมาย มีภรรยาที่แสนดี มีเพื่อนสนิทชื่อสโนควิน รักกันมากเหลือเกิน เห็นแล้วก็ปวดหัว ขอบคุณที่ฟังจนจบ ถ้าอยากฟังเรื่องราวของสมาชิกตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจัดให้
Wonder why we rush around, return to.